เรื่อง บาปใหญ่ บาปลึก คิดว่าดีกว่าเขาสิเราแย่ มันเพียงแต่ดีกว่าคนที่บาปใหญ่ ส่วนตัวเองบาปลึกนึกให้ไกล มันบาปเบาอยู่เมื่อไหร่ให้นึกดู เขาติดซ้ายเราติดขวาถ้ามานึก มันยังติดเหลือลึกกันทั้งคู่ แม้ติดซ้ายเลวกว่าไม่น่าดู แต่ติดขวามันก็หรูอยู่เมื่อไหร่ มันเพียงแต่ดีกว่าคนที่ยังเลว ส่วนตัวเองก็ยังเหลวไม่ไปไหน เฝ้าเกียรติซ้ายรักขวาเป็นบ้าใจ มันก็ไพร่พัดห่างทางนิพพาน พุทธทาสภิกขุ พันทูศรีทัตดาดงอ่าน